พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมสุภาษิตบทที่ เก้า ข้อที่ เจ็ด ถึงข้อที่ แปด บันทึกว่า และผู้ที่ตักเตือนคนชั่วร้าย จะถูกกล่าวหยาบช้า อย่าตักเตือนคนมักเยาะเย้ย เพราะเขาจะเกลียดเจ้า จงตักเตือนปราชญ์และเขาจะรักเจ้า ข้อคิดจากพระวจนะ แบ่งคนตามการตักเตือน หนึ่ง ตักเตือนแล้วรับคำหยาบช้ากลับมา แสดงว่าคนที่ถูกเตือนเป็นคนชั่วร้าย สอง ตักเตือนแล้วเขาเกลียดเราเป็นการตอบแทน แสดงว่าคนที่ถูกเตือนเป็นคนชอบเยาะเย้ย เป็นคนชอบมีเรื่องมีราว สาม ตักเตือนแล้วเขารักเรา แสดงว่าคนถูกเตือนเป็นปราชญ์เป็นผู้ที่รักการเรียนรู้ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ